ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่างทูนวินเทจอีกแล้วนะครับวันนี้นะก็ เรามีในส่วนงานของ การซ่อม หรือว่างานซ่อมเครื่องมือช่างนะครับมาแชร์ประสบการณ์แบ่งปัน ความรู้เล็กๆน้อยๆกับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมอยู่ ทางช่อง Facebook นะครับแล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะครับหรือว่าอาจจะมีบางช่วงบางตอนนะครับ ที่ เราตัดไปลง TikTok นะครับบ้างนิดหน่อยนะครับ ซึ่งนะครับ ที่ เราจะมาแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆวันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของสกัดนะครับเป็นสกัดตัวรุ่นไหน หรือว่ามีอาการแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไป ตามผมไปที่หน้างานกันนะครับเพราะว่าเราเตรียมพร้อมไปแล้วนะครับเป็นรุ่น ไหนอาการเสียอะไรนะครับไปนะครับ เราไปชมพร้อมกันกับผมเลยนะครับแล้วก็ ช่วยกันซ่อมนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไปครับไปหน้างานกัน อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูอาการที่ลูกค้าส่งมาซ่อมก่อนนะครับว่า เขาเสียเป็นอะไรมานะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ HR3850 ครับตัวนี้เป็นตัว2ระบบด้วยนะครับเป็นแยกได้แล้วก็ เจาะได้ด้วยนะครับก็สกัดได้แล้วก็เจาะกระแทกได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำไมก็ถึงเจาะกระแทกได้นะครับ และเราต้องใส่ดอกลักษณะแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการก่อนนะครับ ก็คล้ายๆสกัดไม่แรงนะครับคล้ายๆเขาสกัดไม่ค่อยแรง ตรงนี้เขาก็ใช้ดอกเหมือน08นะครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่ดอกอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้เขาเจาะ กระแทกได้ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้หมวดแยกนะครับหมวดสกัด ตัวนี้หมวดเจาะกระแทก นะครับถ้าเราจะให้เขา เจาะกระแทกนะครับหรือว่าตัวดอกนี่หมุนด้วยนะครับเราต้องใส่ดอก ให้เป็นรุ่นนี้นะครับ เรามาดูนะครับเปรียบเทียบดู นะครับ อันนี้เป็นดอกสกัดเฉยๆนะครับ แต่อันนี้นะครับสามารถเจาะกระแทกได้ด้วยต้องเป็นดอกลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าตรงตูดจะเป็น คล้ายๆเป็นเหลี่ยมนะครับ ตรงตูดจะเป็นเหลี่ยม เขาจะมี ชุดเฟืองเล็กอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อ ขับตัวนี้ให้หมุนนะครับ เพื่อจะได้เจาะได้ ต้องใส่ดอกเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วตอนนี้เรามาดูนะครับว่าเขาหมุนไหมนะครับหมุนไหม แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับมาที่ หมวดเจาะกระแทกนะครับ หรือว่าเจาะได้ หมุนได้ด้วยนะครับ ก็คือสกัดด้วยหมุนด้วย แค่สวิตช์ก็ ไม่หมุนนะครับไม่หมุนเพราะฉะนั้นเราต้องมา รื้อนะครับรื้อดูกันนะครับก็มีอาการเสีย อะไรร่วมด้วยนะครับ เฟืองตัวนี้เป็นอะไรถึงไม่ยอมหมุนนะครับไม่ยอมขับเคลื่อน เพื่อส่งให้ดอกตัวนี้หมุนนะครับ เอาละเดี๋ยว เราไปรื้อพร้อมกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปรื้อพร้อมกัน นะครับอาการเสียนะครับแหวนหักนะครับแหวนหักเลยก็เลยไม่ค่อยมีกำลัง แหวนหักนะครับตัวนี้ใช้แหวนตัวเดียวกับ SR 1201หรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปเทียบนะครับ แล้วก็มีโอลิงตรงนี้ขาดนะครับ แล้วก็มีชุด เฟืองเล็กนี่นะครับเนี่ย ที่เราบอกเขาอยู่ตรงเนี้ย อาจจะหลุดก็ได้นะครับอาจจะหลุดบ่าก็ได้นะครับเพราะว่าเขามี สลักนะครับมีสลัก อย่างนี้เราเปลี่ยนทั้งตัวบนตัวล่างไปเลยนะครับก็จะได้มีกำลังไปเลยนะครับ เปลี่ยน2ตัวเลย ตัดสินใจรื้อเลยดีกว่านะครับมันจะได้จบทีเดียว ว่าทำไมเฟืองเขาไม่ยอมสั่งให้ไป เจาะกระแทกนะครับ ก็พบตัวเสียเพิ่มอีกนะครับ เฟืองไปแล้วนี่นะครับเฟืองทุ่นไปแล้วนะครับ เนาะ มันถึง เจาะกระแทกไม่ได้นะครับแยกก็ไม่ค่อยมีกำลังนะครับ พบอาการเสียเพิ่มนะครับนี่ อย่างนี้ต้องเปลี่ยนทุ่นด้วยนะครับเปลี่ยนทุ่นด้วยนะครับเปลี่ยนทุ่นด้วยนะครับถึงจะจบนะครับ ตรงนี้ ก็ได้มาแล้วนะครับก็ถอดยากพอสมควรนะครับเพราะว่าเขามีซีลด้วย มีซีล เราได้ทุ่นนะครับแล้วก็ได้แหวนมาแล้วนะครับนี่ แหวนนอกนะครับแหวนใน ดูด้วยนะครับ แหวนในส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กนะครับแหวนนอกก็จะเป็นพลาสติกนะครับแบบนี้เป็นชุดแบบนี้นะครับ ต้องบอกราคาสูงด้วยนะครับเนี่ย ราคาสูงด้วยนะครับเจ้าตัวแหวน เหล็ก แหวนเหล็กไม่เท่าไหร่นะครับแหวนพลาสติกแพงด้วยนะครับเราทำเองไม่ได้ก็ต้องซื้อเขาอยู่ดี ไปต่อนะครับไปต่อ ไม่ว่าอะไรจะถูกจะแพงชีวิตก็ต้องเดินหน้านะครับ หรือแล้วก็ต้องซ่อมให้จบไป ได้แหวนไปแล้วนะครับก็ใส่ไปแล้วนะครับนี่ เหล็กตัวนะครับพลาสติกตัว เหล็กตัวพลาสติกตัว ครับ เราจะใส่ให้ตรงนี้เขาตรงกันนะครับเนาะ อย่าใส่ร่องแหวนให้เขาตรงกันนะครับให้อยู่เยื้องๆกัน รูปแล้วเนี่ยคมๆ เรามา ขาดก็153นะครับ หลังจากที่เราแก้กันมานะครับ ก็ เป็นเฟืองรูดนะครับ แล้วก็แหวนหักนะครับ แล้วก็ระบบทำงานไม่ครบ นะครับ เนื่องจากมีเฟือง ถอยออกมานะครับ ก็ เราเอาค้อนซัดเข้าไปเป้งก็ เข้าที่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ก่อนนะครับ test ก่อน อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เขาทำงานได้2ระบบนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ เขาสกัดด้วยแล้วหมุนด้วยนะครับ หรือว่าเจาะกระแทก ก็ตรงนี้ นะครับ แต่ว่าเราต้องใส่ดอกเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตูดก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเหลี่ยมหกเหลี่ยม เดี๋ยวเราเทสตรงนี้ก่อนที่จะไปหน้างาน และถ้าเรานะครับ เรา ปรับระบบมาตรงที่เจาะธรรมดาแบบนี้ ต้องไม่หมุนนะครับ ตรงนี้ต้องไม่หมุนนะ ต้องไม่หมุน คือเป็นแยกอย่างเดียวนะครับ เป็นแยกอย่างเดียว ซึ่งแยกอย่างเดียวเราก็ต้องใช้ดอกแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นดอกของ 0810 ใช้ได้กับตัวรุ่นนี้นะครับ นี่ อย่างนี้คือสกัดอย่างเดียว เอาละเดี๋ยวเราจะไปลองทั้งสองระบบเลยนะครับ ลองทั้งเจาะกระแทกโดยใช้ดอกนี้ แล้วก็ลองสกัดโดยใช้ดอกนี้ ตามไป จากเดิมมานะครับกำลังไม่ค่อยมีเราเปลี่ยนแหวนก็ กำลังดีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลอง ดอกนี้ด้วย ครับ เดี๋ยวหลายคนนะครับบางทีเราซื้อไป ยังไม่เคยใช้เลย เห็นเขามีระบบตรงเนี้ย แต่เราไม่รู้ว่าดอกที่ใช้เป็นดอกแบบไหนก็แบบนี้นะครับ แบบนี้ เจาะกระแทกได้ แบบนี้ นะครับนี่ ก็จบไปนะครับแหมต้องบอกว่า มีอุปสรรคบ้างนะครับ การทำงานนะครับ ก็ งานซ่อมนะครับ บางทีเราก็ต้องปรับเอานะครับ ที่หน้างานเล็กๆน้อยๆนะครับ มีอุปสรรคบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์ กับเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมอยู่ทางช่องทาง YouTube นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ขาดเหลือ เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ inbox มาสอบถามกันนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเรามีอะไรมาแชร์ประสบการณ์งานช่าง งานซ่อมดีๆ แบบนี้อีก ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง ซ่อมซื้อหรือขาย by ช่างทูนไว้ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ